สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ BMW X1 นะครับ มาทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ F48 นะครับ ตอนนี้ได้ทำการลงทะเบียนรีโมทจับคู่กับตัวรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาลอง test ระบบนะครับ อันนี้ของใหม่ที่ทำลงนะครับ ครับ smart ทำงานนะครับ ดูรีโมทนะครับ ล็อกครับ กดล็อกนะครับ ล็อกใหม่ครับ กดล็อกอีกทีครับ เปิดฝาท้ายนะครับ
ยืนถ่ายคู่กับรถไป
เปิดปิดฝาท้ายครับ ทำงานปกตินะครับ smart ทำงานเหมือนเดิมครับ กดสตาร์ทครับ สตาร์ทติดเป็นที่เรียบร้อยครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อได้นะครับ ขอบคุณมากครับ